สมฐานะเกิดมาตระกูลวัฒนสิน ขุมทรัพย์ครอบครัวเจเจตริน เงินเข้ากระเป๋าปีละ ห้าสิบสี่ ล้าน อายุ สิบแปด พ่อให้ใช้เงิน สิบสาม ล้านบาท สองธุรกิจเจเจตริน ผู้ผลิตรายการชื่อดัง สอง บริษัทครอบครัววัฒนสิน รายได้รวมกว่า ห้าสิบสี่ ล้านบาท กำไรกว่า ยี่สิบสอง ล้านบาท อีกทั้งหากย้อนกลับไปนั้น ถ้าคนธรรมดาคงใช้โรงเรียนสอนขับรถ หรือใช้รถญี่ปุ่นไปก่อน แต่แหมนี่ สามีแห่งชาติของสาวๆประเทศไทยทั้งที จะธรรมดาไปก็คงไม่ได้ เพราะน้องเจ้านายของเราคว้ากุญแจรถสปอร์ตคันเก่งมูลค่ากว่า สิบสาม ล้านบาทของคุณพ่อมาซ้อมขับซะงั้น งานนี้พ่อเจไม่ไหวต้องปาดเหงื่อ เพราะเจ้าตัวออกปากแล้วว่ารถคันแรกคันนี้เจ้านาย อีกทั้งทายาททั้งสามของเจเจตริน ยังติดในลิสต์แปดอันดับลูกดาราคนดังที่ใช้เงินไปโรงเรียนเยอะที่สุด โดยอันดับแปดนั้นคือน้องเจ้าสมุทร ตอนนี้อายุ สิบสาม ปีแล้ว สำหรับเจ้าสมุทรเป็นเด็กขี้เล่นตามวัยของเขา แถมชอบกิจกรรมร่วมกับครอบครัวอีกด้วย และยังเรียนไกลถึงเมืองนอกอันดับสี่เจ้าขุน มาที่ลูกชายคนกลางของคุณพ่อเจและแม่ปิ่น ที่เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจสาวๆหลายคนในตอนนี้ อายุแค่นี้แต่หล่อและรวยมาก ปัจจุบันน้องเจ้าขุน ศึกษาอยู่ที่ Millfield School ประเทศอังกฤษ บินลัดฟ้าไปเรียนไกลถึงเมืองนอก สำหรับเจ้าขุนจะได้เงินเฉลี่ยไปโรงเรียนวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปอนด์หรือราวๆประมาณ หกพัน บาทไทย อาจจะมองว่าเป็นจำนวนเงินที่เยอะเกินตัวไปหรือเปล่า ขอบอกว่าไม่เลย เพราะค่าใช้จ่ายที่นั่นสูงมากอันดับที่สองคือเจ้านาย ลูกชายคนโตของพ่อเจและแม่ปิ่น สุภาพเรียบร้อย เป็นขวัญใจของคนทั้งประเทศ เจ้าของเพลงดังมากมาย และยังเคยมีประเด็นของขนหน้าแข้งก็ไม่ร่วง เจแจงข้อความ เจเจตรินแจงข้อคาใจต้องรวยเบอร์ไหน ถึงให้ลูกบินมาบินไประหว่างเมืองไทยและอังกฤษทีๆโดยหนุ่มเจเผยว่าจริงๆไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร เราก็เป็นคนแบบนี้แหละ โพสต์อะไรให้มันอธิบายให้ชัดๆ พ่อแม่ที่ส่งลูกไปเรียนเมืองนอกจะเข้าใจ โดยเฉพาะส่งลูกไปเรียนที่อังกฤษ อังกฤษค่าเงินมันแพงจริงๆ เทียบกับเงินบาท บางทีลูกปิดเทอมสั้นๆ สองอาทิตย์ การที่อยู่ที่นู่นเราไม่ได้มีบ้านก็ต้องไปเช่า ต้องจ่ายค่าที่ให้ผู้ปกครองเขาดูแลต่อคนต่อหัว ไม่ต้องบอกตัวเลขแล้วกัน ไหนจะค่าอาหารค่ารถค่าอยู่ค่ากินค่าอะไรต่างๆในช่วงสองอาทิตย์ ในช่วงสองอาทิตย์ที่เขาจะต้องไปโน่นไปนี่ ผมว่ากลับมาเมืองไทยมันคุ้มกว่า ประหยัดกว่า การเพิ่มค่าตั๋วนิดหน่อย หนึ่งคือได้กลับมาอยู่ใกล้พ่อแม่ สองก็คือการเพิ่มเงินอีกนิดเพื่อให้เขากลับมา อย่างน้อยอาจจะได้ทำงานด้วย ผมว่ามันก็โอเค แล้วความสมัครใจของลูกๆ เขาก็อยากกลับอยู่แล้ว แล้วช่วงต้นปีปลายปีอากาศมันเย็นมาก มันหนาวมาก ตอนนี้ที่อังกฤษหิมะตกที่โรงเรียนเขา เขาก็อยากกลับบ้าน และเงินค่าตัวเก็บใส่กองกลางทั้งหมด ถ้าเรื่องเงินไม่ว่าเงินผมหรือว่าเงินใครก็แล้วแต่ เราใส่กองกลางหมดครับ แต่เราก็จะจดบัญชีเอาไว้ด้วย รวมถึงของเด็กๆด้วยเหมือนกัน